ไปจิ้มเด็ก <laughs> ทุกคน ไปจิ้มเด็กอายุ8ขวบ ซึ่ง ไปจิ้มเด็กคนเนี้ย แล้วก็ดูซิว่าเด็กอายุ8ขวบอะ เป็นยังไงบ้าง อาการเป็นยังไงบ้าง สรุปว่าไอเด็กอายุ8ขวบอะ หลังจิ้มไปเว้ยป่วยแบบมีไข้อะไรเงี้ย แล้วก็แบบมีตุ่มขึ้นบริเวณที่แบบจิ้มไปอะ ซึ่ง ทุกคนถ้ามาเป็นสมัยนี้นะ ผมไม่อยากพูดเลย คือ เอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์เนี่ยโดนจับแน่นอนผิด ethic <laughs> ไม่มี consent อะไรทั้งสิ้น ไม่มีขอ consent แล้วไปทำ consent ให้เด็กได้ขอพ่อแม่เขายัง นั่นแหละแต่สุดท้ายคือจิ้มไปเสร็จปุ๊บเป็นไข้อะไรนิดหน่อยแล้วก็มีแผลนิดหน่อยแล้วสักพัก